สวัสดีครับ ผม Mr.Kittisak นะครับ วิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัว safety เต้ารับนะครับสำหรับงานซ่อมนะครับ งานซ่อมงานสร้างต่างๆนะครับ ที่เราต้องการที่จะ protect นะครับ protect เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ ก็ปลั๊กไฟบ้านอยู่นี่ ก็สายเข้าปุ๊บผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ เป็นกันไฟดูดเรานะครับกรณีที่แบบโหลดไฟมัน leak มันรั่วแล้วเราไปจับนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะสั่งตัดให้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Earth Leak นะครับ ก็คือไม่ได้กัน overload นะครับ แต่ว่าตัดในส่วนของช็อตแล้วก็ตัดในส่วนของรั่วนะครับ โอเค ตัวนี้ แล้วก็จะมีหลอดไฟ 2 จุดนะครับ เป็นตัวถ่วงเขาเรียกว่าอนุกรมกับวงจรอยู่นะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับในการตัดต่อวงจร ตัดต่อ circuit นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เสียบอันนี้อยู่นะ เสียบหัวแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูหลอดนี้ก็แดงๆนะครับ ก็แสดงว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลในวงจรและไหลใน loop และนี่นะครับ กรณีที่แบบเรากดนี่นะปึ๊บหลอดแดงทันทีบ่งบอกถึงตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลมากนะครับในวงจรจนทำให้หลอดเนี่ยสว่างนะครับ เราก็จะใช้หลักการหรือว่าเทคนิคเดียวกันเนี่ยในการเป็นจุด safety กรณีที่แบบโหลดที่เรา test เนี่ยเกิดการ short circuit นะครับ หลอดตัวนี้มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ปกติถ้าตัวนี้ต่อฟิวส์ฟิวส์จะขาดนะครับ แต่ตัวนี้ต่อเป็นหลอดไฟหลอดไฟจะสว่าง พอหลอดไฟสว่างมันก็จะเป็นการ limit กระแสไปในตัวนะครับ แต่ถ้าไม่มีหลอดไฟแต่ถ้าต่อตรงกระแสไหลเต็มที่นะครับ ไหลจนโหลดระเบิดไปเลย หรือว่าสายเนี่ยไหม้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเรามีหลอดไฟอนุกรมอยู่นะครับ กระแสที่ไหลใน loop จะโดน limit ด้วยหลอดไฟนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้